ปูนากับเต่ากินได้ไหมจากจังหวัดตรัง
เอ่อให้หลักนิดนึงว่า เรื่องของการอุปโภคบริโภค
ครับ
เสื้อผ้าอาภรณ์ การกินการอยู่อาหารการกินเนี่ย เอาซ้อนเดิมเนี่ยอนุญาต
อืม
ตัวเดิมคืออนุญาต
ครับ
หากว่ามีตัวบทมาห้าม เราถึงจะ ไม่ใช้สิ่งนั้นไม่กินสิ่งนั้น
อืม
เข้าใจนะ
ครับ
กลับไปดูซิว่า ไอ้เจ้าเจ้าปูกับเจ้าเต่าเนี่ย มันมีข้อห้ามไหม
ไม่มี
ไม่มี เมื่อไม่มีข้อห้ามเนี่ยกลับไปสู่หลักเดิม
กินได้
หลักของการกินได้คือเอาซ้อนเดิมคือต้องอนุญาตก่อน
ครับ
เรื่องกินเรื่องอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าบาปมุอามาลาต การดำรงชีวิตไม่ใช่หมวดอิบาดะห์
อืม
ถ้าอิบาดะห์เนี่ยแปลว่าทุกอย่างห้ามหมด ยกเว้นมีตัวบทใช้
อืม
นะอิบาดะห์จะแคบมากแปลว่าถ้าไม่มีสิ่งที่ใช้เนี่ย คุณตัดทิ้งเลย ต้องทำในสิ่งที่ใช้เท่านั้น
อืม
เข้าใจนะแปลว่าหลักเดิมเนี่ยคือห้าม
ครับ
แปลว่าหนึ่ง แปลสมมติละหมาดซุฮรี ถามว่าละหมาดห้าเวลาได้ไหม เออละหมาดห้ารอกะฮ์ได้ไหม
อืม
เป็นอิบาดะห์ไหม
เป็น
เป็นอิบาดะห์ฉะนั้นอิบาดะห์ต้องดูว่าศาสนาสั่งกี่รอกะฮ์ ซุฮรีกี่รอกะฮ์
สี่ครับ
สี่รอกะฮ์นั่นแปลว่าถ้าสั่งสี่เนี่ยนอกเหนือจากคำสั่งทำไม่ได้ แปลว่าตัวเดิมคือห้ามไง
อืม
นอกจากมีตัวบทที่สั่ง
ครับ
สั่งทำแค่ไหนทำแค่นั้น แต่แต่ถ้ามุอามาลาตเนี่ยแปลว่าหลักเดิมเนี่ยอนุญาต
อืม
ฉะนั้นถ้าบอกว่ากินไม่ได้ต้องหาตัวบทห้ามมา เพราะหลักเดิมมันได้ไง
ครับ
สมมติผมใส่เสื้อตัวเนี้ย คุณอีมถามว่าอาจารย์ใส่เสื้อเนี่ยอนุญาตไหม หลักเดิมของเสื้อผ้าอาภรณ์เนี่ยมันคืออนุญาต
อืม
ถ้าจะบอกไม่ได้ต้องมีตัวบทห้ามมาว่าที่ไม่ได้เพราะอะไร
ครับ
นี่ผมให้หลักหลักเขียนไว้ ฉะนั้นในเรื่องของการดื่มการกินการใช้ เสื้อผ้าอาภรณ์ โดยหลักเดิมมันตราบใดที่ยังไม่มีตัวบทห้ามไปว่าหลักเดิมมันคืออนุญาต
อืม
กลับไปสู่หลักเดิมก่อน ฉะนั้นถามว่าสัตว์ประเภทนี้กินได้ไหม สัตว์ประเภทนั้นกินได้ไหมกลับไปดูตัวบทห้ามก่อน ถ้ามีตัวบทห้ามจบ
อืม
เข้าใจนะ
ครับ
ถ้าไม่มีตัวบทห้ามแปลว่ากลับไปสู่หลักเดิมคือมันกินได้ แต่นี้ถ้าตรงนี้ไปดูอ่ะมันมีไหม
อืม
ไม่มี
แล้วที่บอกสัตว์ในเนี่ยกรณีแบบเนี้ยเขาบอกว่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอาจารย์มาจากไหนอะ
ไม่มีตัวบท เครื่องบดเครื่องน้ำ
มีไหม
สัตว์มันมีสัตว์บกกับสัตว์น้ำ
อืมอ้าวเขาบอกปูครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่ในน้ำด้วยอยู่บนบกด้วย
คุณสม ฮะ เขาพิจารณายังไงรู้ไหมว่าอันไหนสัตว์บกไหนสัตว์น้ำคือ มันใช้ชีวิตอยู่สองอย่าง
อืม
คนสัตว์บกสัตว์น้ำ
สัตว์บก
อ่าเอามันลุยในน้ำได้อ่ะ
ว่ายน้ำได้
ไอการที่บอกว่าสัตว์นี้มันเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำเนี่ย พิจารณาตรงที่ มันอยู่ที่ไหน ที่ที่มันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เป็นปกติของมัน
อืม
แปลว่าถ้าเป็นสัตว์บกแปลว่ามันอยู่บนบกเนี่ยมันสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เป็นปกติ
ครับ
แต่สัตว์ประเภทนี้อยู่น้ำนานไม่ได้ถ้าอยู่ในน้ำอาจจะตาย
อืม
หรือหรือตายเลยแหละเพราะอย่างเนี้ยมันเป็นสัตว์ที่สามารถอยู่บนบกก็ได้ในน้ำก็ได้แต่มันคือสัตว์บกเพราะมันดำรงชีวิตอยู่บนบก
อืม อืม
แต่ถ้าเรียกว่าสัตว์น้ำอ่ะอย่างปลาเนี่ยมันมาดิ้นกระเดวกระเดวบนบนข้างบนเนี่ยได้ไหม
แป๊บเดียวก็ตายแล้ว
มันมันได้แต่มันดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ไง
อืม
แปลว่ามันขึ้นมาปลาหมอ
พอหมอเถือกนู่นแหละ
ที่มันมันขึ้นมา มามาวางไข่ ใช่ไหม
อืมไม่มันเถือก
ปลาหมอมีไข่ใช่ไหม
เถือก
อยู่บนเสร็จแล้วถามว่ามันขึ้นมาบนบกได้ไหม
ได้
แต่ว่ามันใช้ชีวิตอยู่บนบกได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มันต้องกลับไปอยู่น้ำของมัน อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าสัตว์น้ำ ถึงแม้ว่ามันจะสามารถขึ้นมาอยู่บนบกได้ในชั่วครั้งชั่วคราวก็ตาม
อืม อืม
แต่มันคือ สัตว์น้ำ ฉะนั้นสัตว์มันจะแบ่งเป็นสองประเภทแต่วิถีชีวิตของมันมันสามารถสลับไปได้มันอยู่บนบกก็ได้มันอยู่น้ำก็ได้แต่จริงๆแล้วมันเรียกว่าสัตว์อะไรไปดูว่ามันดำรงชีวิตอยู่ในสภาวะไหน อยู่บนบกหรือน้ำถ้ามันดำรงชีวิตอยู่ได้ในการที่มันอยู่บนบกเขาเรียกว่ามันคือสัตว์บก
อืม
แต่ถ้ามันดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพที่มันอยู่ในน้ำ เขาเรียกว่ามันเป็นสัตว์น้ำแต่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวมันเนี่ยมันจะอยู่บนบกก็ได้ในน้ำก็ได้ในบางช่วงบางโอกาส
อืม อืมแต่สัตว์ที่ศาสนาห้ามก็คือ ใช้ <coughs> กรงเล็บใช่ไหมอาจารย์
กรงเล็บใช้กรงเล็บล่าสัตว์อื่นเป็นอันนี้เป็นไฮยวานุลบัร
เขี้ยว อันนี้มีคำสั่งใช่ไหม
อันนี้ปีตัวบทห้ามเกี่ยวกับสัตว์บก ที่ล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารใช้เขี้ยวเล็บอันนี้ก็ว่าไปในส่วนของมัน
อืม อืม
แต่ว่าข้อห้ามทั้งหลายที่เกี่ยวกับสัตว์เนี่ย มันอยู่ในหมวดสัตว์บกทั้งหมดนะ
อืม
มันไม่มาคาบเกี่ยวกับสัตว์น้ำนะ
ครับ
มีกรณีเดียวที่เป็นสัตว์น้ำที่บริโภคแล้วเป็นอันตราย อันไอ้ข้อห้ามที่ระบุถึงเกี่ยวกับสัตว์บกเนี่ยไม่ครอบคลุมถึงสัตว์น้ำ
อืม แล้วก็ถามว่าไอ้เข้กินได้ป่ะ
ฮะ
จระเข้กินได้ป่ะ
ถ้าดูเนี่ยจระเข้เป็นสัตว์น้ำ
อืมอยู่ในน้ำถ้าเป็นส่วนใหญ่
นะ อยู่เป็นสัตว์น้ำ อยากกินเหรอ
เปล่าถามดู
อ๋อถามดูใช่ไหมนึกว่าอยากกิน
เพราะว่ามีคนถามแปลกเยอะอย่างเช่นอ่ะกรณีอาหารทะเล ของในทะเลฮาลาลหมดใช่ไหมอาจารย์
ทุกอย่างฮาลาลหมด
เขาถามว่าใครไหม เขาถามว่างูงูที่อยู่ในทะเลมีพิษอะกินได้ไหม
เชคซาลาไซมินบอกว่าสัตว์ทะเลทั้งหมดฮาลาล
อืม
ไม่อยู่ในเงื่อนไขทั้งสิ้นข้อห้ามที่เป็น ข้อห้ามเกี่ยวกับ ข้อจำกัดของสัตว์ต่างๆที่อยู่ในหมวดข้อห้ามเนี่ย
อืม
อยู่ในสัตว์บกอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับสัตว์น้ำ
คือฉลามที่บอกว่าใช้ฟันไม่เกี่ยวถือว่าเป็นเป็นทะเลกินได้หมด
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว อันนี้พูดถึงสัตว์บก
อืม
ทีนี้มาประเด็นประเด็นไอ้จระเข้
ครับ
จระเข้เนี่ยขิลาฟ
อ๋อ
ขิลาฟอะ ฮิลาฟอุลามะเลยแหละ เพราะ ประเด็นของมันคือเมื่อเมื่อหลักมันตั้งตรงที่ว่า สัตว์น้ำคุณสม สัตว์ที่เป็นที่ต้องห้ามคุณสมบัติที่เป็นต้องห้ามเนี่ยพูดถึงสัตว์บกอย่างเดียวไม่พูดถึงสัตว์น้ำเนี่ยแปลว่าถ้าสรุปว่าจระเข้คือสัตว์น้ำแปลว่าอีกประเด็นนะ
อ๋อ
เข้าใจยัง
ครับ
แต่นี่เมื่ออีกประเด็นหนึ่งมาถามว่ามันสกปรกไหมอ่ะ กินแล้วเป็นอันตรายไหมมันมีเชื้อโรคเยอะไหม
อืม
ถ้าเราบริโภคสิ่งไหนก็ตามแต่แล้วมันเป็นอันตรายต่อร่างกาย มันเป็นที่รวมของเชื้อโรคสมมติอย่างนี้
อืม
ลาตอรอวลาดิรอรอ
อ่า
มันเข้าในหมวดนู้นแต่ถามว่าในความเป็นสัตว์ของมันเนี่ยมันอยู่ในหมวดข้อห้ามไหมคนละเรื่องแต่เขาจะดูอยู่เขาจะพิจารณาในส่วนที่ว่ามันเป็นอันตรายต่อร่างกายไหม
ครับ อืม
ฉะนั้นตัวมันไม่ได้อยู่ในหมวดข้อห้ามที่แบบมันสัตว์ล่าสัตว์อื่นเป็นอาหารมัน เพราะเอามาเทียบกันไม่ได้
ไม่เกี่ยว ครับ
ข้อห้ามเหล่านี้มันอยู่ที่สัตว์บก
สัตว์บก
แต่เจ้าตัวเนี่ยถามว่า มันอันตรายไหม
อืม
มันมีเชื้อโรคไหมมันส่งผลร้ายต่อร่างกายไหมเวลาบริโภคถ้าใช่ มันแปลว่า นบีสอนกุรอานสอนไง ฮาลาลันตอยยิบันแปลว่าให้บริโภคเนี่ยในสิ่งที่เป็นของที่ดีด้วยแล้วก็
ตอยยิบัน อืม มีประโยชน์ด้วย
มีประโยชน์ด้วย มันเกิดคำถามว่ามันเข้าในหมวดนี้ไหมอะ
อืม
ถ้ามันไม่เข้าในหมวดนี้หรือบริโภคไปแล้วมันอาจจะเป็นอันตรายมันมีเชื้อโรค มันเป็นข้อห้ามในจุดนั้นนะ
อืม
แต่ถ้าถามโดยชนิดของสัตว์เนี่ยถ้ามันเป็นสัตว์ทะเลไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบกับสัตว์บกได้ในข้อห้าม
อืม
ผมพูดเปิดไว้อย่างนี้นะเพราะว่าคนคนหนึ่งที่บอกว่าอนุญาตตราบใดที่ไม่มีอันตรายคือเชคซอลาห์อุซัยมีนไปเปิดตำราดูได้
ครับ อืม
แกบอกว่ามันคนละเรื่องกัน
ครับ
มันคนละเรื่องกันดังนั้นก็ก็ให้เข้าใจ